แต่จะเป็นชื่อสถานีเลยแล้ววิธีเลือกสถานีนะจะมีเลขสี่ตัว นะครับ ต่อไปก็สมมติจะฟังสถานีที่นครสวรรค์ นะฮะ กดหนึ่งสองสามสี่ฟังสถานีวิทยุเลย นครสวรรค์เลยก็จะมีสถานีของพวกท่านทั้งหลายเป็นพันสถานีอยู่ในนี้เลยฮะ อันนี้ทำมาเพื่อวิทยุโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นท่านจะมี การส่งสัญญาณแบบอนาล็อกแบบเดิมหรือไม่มี ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะในอนาคต เพราะถ้าท่านแจกตัวนี้ ครอบคลุมพื้นที่ของท่านแล้ว ท่านออกอากาศได้ตามปกติ แต่เราไม่ได้เอาจากเครื่องส่งของท่านมาออกที่ตัวนี้โดยตรงนะเรามีการ stream เข้าระบบก่อน แล้วก็ปล่อยมาทางสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ใช้วิทยุนี่รับด้วยวิทยุนี่มันจะมีแบตเตอรี่ที่แบบเป็นชาร์จในตัวจะใช้ในบ้านก็คือเสียบชาร์จไว้ ถ้าออกไปฟังข้างนอกก็ ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็ฟังได้ครับผม
เอ่อหมายความว่าระบบออกอากาศของเราเนี่ยเราต้องต่อเชื่อมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของของท่านใช่ไหมฮะถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถึงจะออกอากาศได้แล้วก็ ท่านจะบริการให้เราฟรีใช่ไหม
อ๋อออนไลน์นี่ฟรีอยู่แล้วฮะแต่มันจะมีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อยซึ่งท่านก็ไม่ได้เสียอะไรก็อาจจะเสียเวลาในการ ประชาสัมพันธ์โฆษณาจากส่วนกลางให้กับเป็นเป็นเวลาที่เราตกลงกันไว้ ครับแต่
โดยไม่โดยไม่เก็บค่า airtime เรานะครับอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่มีครับวิทยุไม่มีเก็บค่า
ครับขอบคุณมากครับ
airtime ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับเป็นการพึ่งพาอาศัยกันผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าจะได้ดูสนิทกัน
ครับครับนะขออีกสองคำถาม
ครับ ครับผม
อ่า เครื่องที่ติดตั้งที่เสาเนี่ยมีน้ำหนักมากไหมครับหนึ่งนะฮะสองมันแพงไหมครับเราจะต้องระมัดระวังไงถ้ามันหายเราจะต้องชดใช้ตรวจสอบครับ
เอ่อน้ำหนักกี่กิโลครับใครรู้ครับ อ่าแปดกิโลนะครับแล้วก็
หายก็ไม่ต้องห่วงประกันให้แล้ว
ถ้าเกิดมันพัง ต้องรับผิดชอบไหมครับ
ไม่ต้อง
อ่า
ประกันแล้ว
ประกันเป็นคนจ่ายครับ
พยนพยนใจ พยนใจ
คือ
เออ
ครับผม
ในกรณีที่ที่บ้านเนี่ยไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่มี Wi-Fi ใน
ครับผม
ในส่วนนี้ต้องใช้ร่วมกับทางบริษัทได้ไหมคะทำร่วมบริษัท
เอ่อ ของเราเป็นผู้วางระบบ วางระบบทั้งหมดไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยครับ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตไม่ต้องมี Wi-Fi ที่ที่มากับอินเทอร์เน็ตเลย
ที่บ้านเนี่ยทำยังไงก็ไม่มี Wi-Fi
ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าสถานีได้ได้รับเลือกเป็นเฟสแรกๆได้รับเลือกการออนไลน์เนี่ยนะฮะ มันจะมีการเดินสาย fiber optic ไปที่สถานีแล้ว stream สัญญาณของวิทยุเข้ามา ครับ
สรุปว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยครับ
งั้นก็ต้องยกเลิกรายเดือนไปเลยใช่ไหมคะ
แต่มันเล่นเน็ตไม่ได้นะฮะแต่ว่าการส่งสัญญาณต่างๆไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
อืม อืม
ครับ ครับ อินเทอร์เน็ตคนละอย่างนะครับ
ให้ลูกค้าเรา
แล้วตัว
เกิดมาได้ลูกค้า
ตัว set-top box เราที่เราแจกเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตไม่ต้องต่อจานดาวเทียม นะฮะแล้วก็ ไม่ต้องต่อเชื่อมสายอะไรทั้งนี้ทั้งสิ้นนะฮะเอาตัวกล่องไปแล้วเสียบเข้าทีวี ดูได้เลย ครับ ไม่ต้องใช้จานไม่ต้องใช้จานไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ครับ ดูได้ตามที่ผมบอกไปเลยห้าพันเรื่อง ดูทีวีห้าร้อยช่อง จริงๆทีวีผมมีอยู่ที่ stream อยู่ได้นะฮะประมาณ สี่พันห้าร้อย ช่องเลยครับไป เพราะว่าผมต้องทำเผื่อไว้ ในประเทศรอบข้างด้วยผมจะขยายขอบเขตการให้บริการออกไป ทางพม่าทางลาวอะไรพวกนี้นะฮะ เราก็จะได้คอนเทนต์ที่เป็นหนังของ ของทางฝั่งนู้นด้วยคอนเทนต์เราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีนโยบายที่จะให้ทางสถานีวิทยุเนี่ยได้มีโอกาสทำสถานีโทรทัศน์บ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆในแผนทีวีมีอยู่ครับผมก็ประสานงานกับทางท่านกนกนะฮะแต่ท่านจะลงรายละเอียดก็ได้ลองถามส่วนตัวได้เพราะว่าท่านกนกนี่ผม มอบหมาย มอบหมายให้ดูแลเรื่องทีวี ช่องทีวีผมทำทีวีของแต่ละจังหวัดด้วย อย่างขอนแก่น Channel นครสวรรค์ Channel อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ครับผมให้ทางท่านกนกเป็นคนดูแลครับ แต่วิทยุคือวิทยุครับมัน ข้อได้เปรียบของวิทยุคืออะไรฮะ ถ้าเราจะฟังเราไม่ต้องแบกทีวีไป เราฟังได้ตรงไหนก็ได้มันเข้าถึงง่ายกว่าครับถ้าเป็นทีวีนี่มันเป็นการที่จะต้องไปนั่งจ้องดูอยู่ ครับอันนี้เราทำไร่ทำสวนอยู่ใช่ไหมฮะ ก็เปิดวิทยุฟังไม่ต้องไปหันไปมองอะไรละมันจะคนเออมันคนละกลุ่มเป้าหมายมันคนละจุดประสงค์ครับวิทยุเราเนี่ยดีที่สุดแล้วผมว่าเพราะว่าถ้าทีวีดีฝ่าวิทยุจริงๆวิทยุต้องตายไปแล้ว ใช่ไหมฮะ แต่วิทยุยังยืนหยัดอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีความพิเศษในตัวมัน เขาเขาได้ใกล้ชิดกับผู้คนจัดรายการใช่ไหมฮะเขารู้สึกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักกัน มันกล้าเข้าถึงประชาชนได้มากกว่า ผมถึงอาศัยวิทยุเนี่ยฮะเป็นตัวกระจายอุปกรณ์ออกไป
โครงการนี้ถ้าถ้าเริ่มก่อนก็ได้ก่อนรวยเลย
ไม่ใช่
ไปพร้อมๆกันครับ
ไปพร้อมๆกัน
อ่านี่เป็นเป็นผลประโยชน์แรกๆที่ผมจะบอกจริงๆมันจะมีผลประโยชน์อย่างอื่น เยอะแยะที่ทำให้เราอยู่รวมตัวกันเราอยู่ได้ครับ ก็ขอ แนะนำให้ก้าวสู่โลกของยุคดิจิตอลนะฮะ แล้วต่อไปเราก็จะทำอะไรได้มากกว่าเดิมอีกเยอะแยะนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมบอกให้คุณ กนกเลยนะครับ แล้วเราเจอกันใน MOC นะครับนะครับ
ผมพอเข้าใจขอบคุณท่าน ประธานสภาเฮ้ยไม่ใช่ จะให้เป็นประธานสภาซะแล้วแววหน้าหน้า
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอผมขอแทรกนิดนึงเพราะว่ามันมันต้องติดใจอยู่นะ
ประธานบริษัท ครับ ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะพวกเราที่ทำวิทยุกันมาเป็นประมาณสักสิบปีนะปีสี่เจ็ดที่เราทำกันมานะ
ครับ อ่า
ล้มลุกคลุกคลานนะผมกู้สามัญสหกรณ์ครูเป็นหนี้อยู่สามแสนเฮ้ยสามล้านนะฮะตอนนี้เหลือสองล้านห้านะฮะ ก็มีแววว่าเรา จะหมดหนี้แล้วนะ รายจ่ายเราจะไม่เสียนะครับเพราะว่าถ้าจะมีการเสียนายกกนกศักดิ์จะเป็นผู้รับผิดชอบ
ทั้งปีเลยเรื่องใช้จ่ายยกให้ปี อย่างนี้ผมเติมท่านประธานนะครับท่านประธานบริษัทมีเดียออนคลาวด์ซึ่งวิสัยทัศน์เนี่ยเวลาถ้าเกิดเราฟังเนี่ยวันนี้ท่านคุยถึงกี่ปีรู้ไหม ล่วงหน้าไปกี่ปีรู้ไหม
เล่นเล่นกล้องนี่เรียกว่าเล่นกล้อง
ล่วงหน้าไปเป็นสิบสิบปีนะ
อืม
ไอเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยท่านเอามาพูดให้พวกเราฟังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอีกสิบสิบปีซึ่งถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยถ้าพวกเราตามไม่ทันเนี่ย ก็แปลว่าพวกเราตก ตกอะไรตกข่าว ตกข่าวตามไม่ทัน เอออย่างนี้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะให้คุณเทวินพูดเรื่องประกันให้ฟังหน่อย
ตกคราว อืม
ว่าประกันหกแสนบาทเนี่ยเขาคุ้มครองอะไรบ้าง นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่จะเติมนะเพื่อให้เกิดพวกเราเข้าใจ มีคนที่ไปบอก ให้มาสมัครกับบริษัท มีเดียออนคลาวด์เนี่ยอยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทางบริษัทเขาดีลไว้ก่อนหน้าที่จะทำ เอ็ม โอ ยู กับสภา นึกภาพออกไหม ท่านก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจอะไรก็คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละก็แปลว่าจะสมัครที่ไหนก็มาที่นี่ที่เดียวกันมาสมัครที่ไอ้ที่สภาไอ้ที่ บริษัทมีเดียออนคลาวด์ที่เดียวกันนะเป็นเพียงแต่ว่าทางนั้นนะเขาไม่ว่าไม่ว่าท่านจะ ได้รับจองจากที่ใดไปที่เดียวกัน แต่ถ้ามาถ้าเป็นสมาชิกสภาก็จองผ่านสภาเนี่ยแหละครับสภาก็จะดูแลให้ แต่ถามว่าถ้าไม่จองผ่านสภาเนี่ยมีอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยสภาจะดูแลไหม
<laughs> ดูได้ เรียกว่าดูได้
ก็ก็อย่างนี้ครับ
ดู อืม
ที่เราทำเนี่ยเราทำเนี่ยเราก็มีองค์กรของเราไง
อืม
เราก็จะดูแลสมาชิกไอ้คำว่าดูแลสมาชิกก็หมายความว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ ไอ้ที่ให้ส่งเอกสารสามชิ้นน่ะประกันภัยหมู่จำได้ไหมเดิมอ่ะ
แล้วประกันยังไม่ได้กับเพื่อนเลยทำยังไงครับท่าน
อ๋อซื้อสิครับไม่ยาก
เออ
ซื้อสิครับเออ
บริษัทออกให้ก่อนไม่ได้เออ
เดี๋ยวจัดให้ไม่ยากครับไปขายเอ็นโปครับ โอเคท่านเทวินเชิญครับ
ขอบคุณครับ ครับท่านประธาน MOC ท่านนายกท่านกรรมการแล้วก็เพื่อนสมาชิกสกสชนะครับผมใช้เวลาสิบนาทีคุยเรื่องของโครงการเรดิโอประกันภัยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของประกันเสานะครับ ตัวนี้ ถ้าใครจำได้ปีที่แล้วตอนประชุมใหญ่เรามีการคุยเรื่องประกันนะชั้นหนึ่งครึ่งราคาจำได้ไหมครับแล้วบอกว่าเราไปพูดกันเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเข้ามาเขาก็จะมาสมัครเป็นสมาชิก เก็บห้าร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะไปจ่ายเงินกับบริษัท โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับทำมาปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึงร้อยครั้ง นะครับ กระบวนการมันไม่ใช่ตอนนี้ก็เลยปรึกษากับท่านนายกว่าเราปรับวิธีใหม่ แทนที่จะขายตัวเดียว ขายมันหลายๆตัวเลยนะครับเอาละครับดูเนื้อหานิดนึงก่อน ประกันภัยปีที่แล้วเบี้ยประกันทั้งระบบประกันรถประกันบ้านประกันทุกอย่าง สองแสนล้าน สองแสนล้านนะครับเบี้ยประกันเมื่อวานนายกถามแล้ว เป็นประกันรถยนต์เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นใช่ไหมครับส่วนใหญ่เวลาเขาโฆษณาโฆษณาประกันรถกันใช่ไหมประกันไฟประกันนู่นประกันนี่ไม่ค่อยมีโฆษณา ผมจะบอกนะครับไม่มีบริษัทไหนที่บริการดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันก่อนมีคนบอก search ในเว็บเข้าพันทิปมีดาววิริยะก็มีครับทุกที่มีโดนหมดแหละ แต่โอเคตอนนี้ชื่อเสียงเขาดีบริการเขาก็ดีนะครับอันดับหนึ่งอันดับสิบนี่ไล่มาเลยครับวิริยะทิพยะกรุงเทพเมืองไทยสินมั่นคงคุ้มภัยโตเกียวอาคเนย์ธนชาติ แอล เอ็ม จี มีบริษัทไหนที่ดีนอกเหนือจากนี้บ้างครับในความคิดของเรา เมื่อกี้วิริยะดีใช่ไหมฮะมีอันไหนดีอีก ไม่ใช่พวกเนี้ยอยู่ในนี้ก็ได้ไม่อยู่ในนี้ก็ได้อันไหนดีบ้างครับ บางกอกสหบริการดีไหม ฮะ ช่วยเหลือคนอ๋อโอเค พอดีพอดีผมยังไม่ได้ปรับซอฟต์แท็ก นะ งานประกันภัยจุดดีนี่นะครับอันที่หนึ่งรายได้ดีทุกคนรู้ใช่ไหมฮะ ทำดีๆนี่รวยนะนะ ลงทุนน้อยไหม เผลอๆไม่ต้องลงทุนนะครับแต่ต้องมีลงทุนบ้างมันต้องมีขายกระดาษ ไม่ต้องสต็อกของ จริงไหม อ่า คนต้องซื้อ ใครมีรถไม่ซื้อประกันได้ไหม อย่างน้อยมีพรบแล้วถูกไหมครับแล้วพรบพอไหมพรบไม่พอ นี่คือข้อดีของงานประกัน ข้อเสียนะครับ เป็นตัวแทนเนี่ยไม่ดีตรงไหน เอาเงินลูกค้าไปใช้ก่อนอันนั้นคือความผิดแต่การที่เราไม่อยากเป็นตัวแทนอ่ะเราไม่อยากเป็นตัวแทนประกันเนี่ยเพราะอะไรบ้าง ที่มันไม่น่าจะเราไม่อยากเป็นตัวแทนอยากได้เงินไม่อยากแต่ไม่อยากเป็นตัวแทน
ยา
ต้องออกไปขาย ถูกไหมอ้าวลองดูสิ ไม่อยากง้อคน ไปประกันที่ต้องง้อไหม ไม่อยากง้อเราไม่ได้อยากง้อเราระดับไหนแล้วเรานั่งอยู่ในห้องแอร์เปิดทำทำรายการถูกไหมนะครับไม่อยากง้อไม่อยากอบรม ประชุมบ่อยๆประกันเนี่ยจริงไหมครับ ไม่อยากประชุม นานๆทีได้ไหม ไม่อยากสอบบัตรขี้เกียจอ่านหนังสือรุ่นนี้แล้วระดับเทพแล้วต้องไปอ่านหนังสือสอบอีกเหรอนะครับไม่อยากสอบบัตร ไม่อยากรับเป้า จริงไหมเหมือนขายตรงไหมครับเมื่อกี้ซีซีไม่รับเป้านะถูกไหมครับตีตรงนี้ไอ้นี่ของเราไอ้ตัวนี้ก็คือเราไม่อยากรับเป้า
สำหรับคนที่จะขาย ขายก็คือว่าสถานีวิทยุของท่านเรดิโอประกันภัยคุ้มครองไทยทุกคนเนี่ย อันนี้ต้องสมัคร สมัครเสร็จปั๊บจะเชิญมาอบรม เรื่องนี้โดยเฉพาะ เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยไม่มีสินค้าอื่น แล้วเราก็มาว่ากันเลยขายยังไงจ่ายเงินยังไงอะไรยังไงว่ากันไป เรื่องนี้นะไม่สนใจ นะฮะเขาเตรียมเงินไปเยอะมากนะครับในการที่จะสนับสนุน support พวกเราหวังว่า สิ้นปีนี้จะมีข่าวดีว่าจะได้ไปเกาหลีกันเป็นร้อยคน ขอปิดการประชุมครับสวัสดีครับ